เอาอีมีนมาคนเดียวเอาอีมีนมาคนเดียวไม่มีการลุมกูไม่ลุมใครทั้งนั้นแล้วก็ใครอยากมาลุมกูเอาอีมีนคนเดียว ไม่ต้องพูดไม่มีใครมาพูดกับกูทั้งนั้นชั่วโมงนี้เอาอีมีนคนเดียวเปิดกล้องวิดีโอไว้ไลฟ์สดเอาอีมีนคนเดียว
อ่าไลฟ์สดมา
ไม่ได้โกหกเอาอีมีนคนเดียว มันต้องขอโทษพี่อย่างเดียวเพราะมันเสือกกับพี่มันเอาชื่อไปพูดให้เสียหายในเฟซบุ๊กของมันนั่นคือหน้าที่ที่มันต้องทำไม่ใช่มาเก่งใส่พี่ พี่ไม่เคยรู้จักมันมันเป็นใครมาจากไหนในโลกใบนี้พี่ไม่เคยรู้จักมัน อยากเก่ง มึงจะตบกับใคร โอ้ยก็มาสิตบกับกูก็มา
เอาเอาไม่ได้บอก
ทำไมเมื่อกี้ปากดีล่ะทำไมเมื่อกี้ตอนอยู่ในรถปากดีล่ะอีมีน
ปากดีใช่เหรอ
ไอ้อีแกทำไมเมื่อกี้ปากดี กี่รอบแล้วอีสัตว์เขาวอแล้วเขาวอแล้ว
อย่าตบแม่กูเดินมา
พยายามมานี่โลกเขาวอแล้วเขาวอแล้ว
เขาเขาวอเนี่ย
รู้จักเขามาก่อนเพราะฉะนั้นไม่มีที่ก็บอกที่เพชรจบหรือไม่จบนะ
เราลองคุยกันดูก่อน
แค่นั้นเองพี่เพชรไม่มีอะไรไม่อยากมีเรื่องกับใครด้วยพี่เพชรคนรู้จักคนทั้งประเทศที่มาทำเป็นพี่เพชรเสียหาย
มันสังคมน้อยไม่อยากให้ตีกันพูดตรงๆ
เขาไปแจ้งความเขาใช้ชื่อจริงพี่นามสกุลจริงพี่แล้วพี่เคยด่าเขาไหม
ใช่
ถูกไหมพี่ไม่เคยไปยุ่งกับเขาเลยทุกครั้งมีแต่อีมินบ้าอยู่คนเดียว พี่เพชรมาวันนี้พี่ก็ต้องการให้มันจบลงไม่ได้ต้องการที่จะมาตีกันหรือว่าอะไรไร้สาระบ้าบอ
คุยก่อนดีกว่า
ผมเชิญไปตกลงที่สนนะครับถ้าตกลงกลางแบบนี้ที่สาธารณะคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาคิดว่าพวกคุณทะเลาะกันเข้าใจไหมครับ
ก็เรียกมันมาเท่านั้นคุยดีๆต่อหน้าตำรวจแล้วมันก็จบ
ใครใครที่เป็น หนึ่งไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ใครที่เป็นเรื่อง
ใช่เรียกมาเรียกเขามาต่อหน้าตำรวจเลยหนูคุยตรงนี้เลย
แล้วก็ไปลงในโลกโซเชียล
ถ้าไปลงเรื่องโซเชียลก็แจ้งความดำเนินคดีนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์หมิ่นประมาท
มามาคุยกันมีนมาคุยต่อหน้าเจ้าหน้าที่
ถ้าคุณมาตบตีกันกลางถนนเนี่ยปรับคนละห้าพันนะครับไม่ใช่ห้าร้อยก็สมัยก่อนนะครับ
มึงไปแจ้งความวันนี้ด้วยเหตุผลอะไรที่มึงต้องไปแจ้งความ
ไปแจ้งความวันนี้ด้วยเหตุผลอะไรฟังก่อนนะฟังก่อนช้าๆค่อยๆนะ
เอาเชิญงั้นผมผมรู้แล้วไปเชิญเชิญเชิญผมต้องส่ง
ไม่ไม่พี่พูดพูดกันดีๆอ่ะพูดกันดีๆ
ผมมี
คุยกัน
นะคะ
ปล่อยเขาเคลียร์กันก่อนผมอยู่ของผมกันเฉย
นี่นี่ไม่ใช่ผัวนะคะนี่ไม่ใช่ผัวนะคะนี่ไม่ใช่ผัว
อันนี้จะพูดกับมึงค่ะไม่ได้พูดกับคุณค่ะ ตัวใครกูไม่สนแต่กูจะคุยกับมึงคนเดียว
กูคุยกับมึงอ่ะ
ทำไมต้องไปแจ้งความวันนี้ขอเหตุผลค่ะ
มึงขึ้นตัวมอตัวแม่ศัลยกรรมกูมีกูคนเดียว
ตัวมอคือใคร
ตัวมอ
ก็มีไง
แล้วพี่ไปลงแล้วตอนนี้พี่ไปลงจดทะเบียนทำไมพี่ต้องใช้ชื่อเป็นเพชรคำแดงคะ
ก็มีปัญหากับเพชรคำแดงไง
แล้วพี่มีปัญหากันตรงไหนอะคะ
อ่า
ก็มีก็เขาเอาโพสพี่เอาไปขึ้นไง
พี่โทรด่ากันก่อน
เห็นไหมอ่ามาครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ง่ายๆนะ
ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ไปตัวมอตัวมอนั่นคือใครถ้ามีตัวมอเอาเอาเบอร์มา
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาฟังก่อนนะ
เขาอยากเอ่ยใครก็ได้ป้าถ้าเคยไม่ที่สาธารณะ
เพราะว่าถ้าคุยกันเนี่ยสองเนี่ยมันมันมัน
โอ้ยทำท่าเหมือนจะมาตีกูเลยกลัวมากกลัวมากอีเออกูกลัวมึงเลยเนี่ย
มันไม่จบหรอก เชื่อผม ถ้าคุยตรงเนี้ยมันไม่จบ
กลัวเหรออะไรกลัว
อี
หรอกนะครับเดี๋ยว
อะไร
ประสาทโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไป
ไม่น้องไม่เกี่ยวน้องไม่มีอะไรกับพี่อยู่แล้ว
เราไปเข้าไกลเกลี่ยดีกว่ามันง่ายสุดกว่าตั้งเนี้ยไม่จบแน่นอน
โอเค ไม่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวดี
หนูไม่ตีค่ะพี่หนูต่อหน้าเจ้าหน้าที่
ครับครับรู้อยู่
ไม่ใช่ไม่ตีนะ
ตำรวจหนูไม่ทำ
เนี่ยตัวดี
ครับผม
พี่ดูเอง
ผมก็ไม่มีจะเฝ้าคุณผมต้องไปแลชาวบ้านอีก
พี่ดูความเก่งของมันดูเอง
ใช่เดี๋ยวไปคุยคุยกันดีกว่าจบก่อน
ใช่
เออ
จบเถอะ
แยกก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงคือคือ
แล้วคนไม่เกี่ยวข้องนะเชิญเลยครับ
อ่าขอเชิญนะครับเชิญไป
ประเด็นเลยอะประเด็นเราเอา ตำรวจกันไหมคะประเด็นเลยฉันเคยต้อนรับคุณ
จะสั่งไหมยอมรับแล้ว
ฟังแล้วฟัง